สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ครัวอิ่มพุงกางกับพี่เป้นะคะ วันนี้พี่เป้มีเลขสวยๆมาอัปเดตให้กับทุกท่านได้ทราบกันอีกเช่นเคย 16 กันยายน 2564 นี้ FC ป้าแตนส่องเลขไข่ขวัญรัวๆนะคะ วันนี้ 8 กรกฎาคม 2564 ก็มีพิธีเรียกขวัญป้าแตนนะคะ ซึ่งหลายคนก็จับจ้องไปที่ไข่ขวัญ เพราะตอนที่ทำพิธีให้ลุงพลตอนนั้นเลขไข่ขวัญออกตรงๆคือ 17 งวดนี้เลขป้าแตนจะตรงๆอีกหรือไม่นะคะ ซึ่งก็เป็น มันมีขีด2ขีดนะคะ เป็นขีด2ขีด ซึ่งหลายๆคนตีเป็น 11 และป้าแตนพูดว่า เฮ้ย เลข 11 ตรงกับวันที่จะเปิดตัวสินค้าใหม่ของป้าแตนพอดี หลายคนก็จับจองลอตเตอรี่เลข 11 นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังการลงทุนมีความเสี่ยงสูงขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ ชอบตามไม่ชอบผ่านนะคะ ทุกท่าน 11 งวดนี้จะมาหรือไม่ลุ้นกันจ้ะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับพี่เป้ด้วยนะคะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยทุกท่านมานะตรงนี้ค่ะ ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ